สวัสดีครับสมาชิกนกนอกกรงทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาจัดตามคำขอกันเลยนะครับว่าอยากชม ลูกนกฟอพัด ที่ผมเลี้ยงเองฟักเองนะครับ นี่ครับนี่คือชุดล่าสุดนะครับ ชุดล่าสุดตัวนี้ออกเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ อายุก็เกือบเดือนนะครับยังไม่ถึงเดือนนะครับ วันนี้วันที่ถ่ายทำก็วันที่ 22 นะครับอีก 3 วันนะครับได้เดือนหนึ่งนะครับ เป็นตีโกบอนนะครับ เพศเมีย นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นอันนี้เป็นน้องนะครับพ่อแม่เดียวกันนะครับ สียังไม่ชัดเจนแต่ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าเป็น dilute turquoise เพศผู้นะครับ นี่ตัวนี้ออกวันที่ 3นะครับก็ยังไม่ได้ 20 วันนะครับตัวนี้ นะครับก็ยังป้อนอยู่นะครับ ส่วนการป้อนนะครับผมก็ใช้ช้อนนะครับใช้ช้อนในการป้อนนะครับเป็นช้อนลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำการป้อนนะครับก็ป้อนเหมือนกันกับ sun conure นะครับป้อนเหมือนกันกับ ลูกนก sun conure เดี๋ยวผมจะพาให้ดู สีพ่อแม่เขานะครับ ครับนี่ก็คือสีพ่อแม่นะครับ ตัวผู้จะเป็น blue turquoise เมียก็จะเป็น cobalt turquoise นะครับ แต่จ่ายลูก มาเป็น cobalt แล้วก็ dilute turquoise นะครับ นี่นะครับพ่อกับแม่เขา ก็นี่นะครับลูก sun conure อายุ10 วันพอดีพอดีนะครับออกวันที่ 22 พฤศจิกา เอาวันที่ 12 พฤศจิกาวันนี้วันที่ 22 นะครับก็10 วัน อันนี้ก็ฟักเองนะครับฟักกับ ตู้ฟัก ฟักเองป้อนเองตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ก็10 วันแล้วนะครับ อันนี้ก็รอมื้อเที่ยงนะครับรอมื้อเที่ยงแล้วก็จะป้อนนะครับ นี่นกฟอพัดนะครับฟอพัด นี่นะครับ นี่10 วันนะครับ ยังไม่ลืมตานะครับ10 วันเนี่ย ก็ถ้าเกิดแบบเขาลืมเต็มตาก็อายุประมาณสัก20 วันนะครับ20 วัน เขาลืมตาขน หนามก็เริ่มออกนะครับเป็นขนเส้นดำๆนะครับออกมาก่อน นี่ก็คือ ลูกนก sun conure แล้วก็ฟอพัดนะครับเอามาให้ชมกันนะครับตามที่ท่านสมาชิกอยากชมคลิปนะครับ ว่ามีคลิปของ ลูกนกฟอพัดหรือเปล่านะครับมีนะครับมี นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ turquoise นะครับตัวนี้ เป็นโคบอนธรรมดานะครับเป็นโคบอนธรรมดา แต่พ่อแม่ก็เป็น turquoise หมด พ่อก็ turquoise แม่ก็ turquoise แต่จ่ายลูกไม่ turquoise แต่ตัวนี้จ่ายลูกเป็น dilute นะครับ จ่ายลูกเป็น dilute turquoise มานะครับก็ถือว่า จ่ายลูกได้ดีนะครับจ่ายลูกได้ตีสูงนะครับ ส่วนการเลี้ยงของผมนะครับก็คือเวลาผม ลูกนกฟักออกมานะครับผมก็จะ มีตู้นะครับเป็นตู้ ควบคุมอุณหภูมินะครับ มีตัวระบบตัดอุณหภูมินะครับ ร้อนก็ ร้อนเกินก็ตัดเองนะครับนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ พออากาศหนาวลงตามที่เรากำหนดเขาก็ ทำงานนะครับไฟก็จะทำงานก็อาจจะ มีความอบอุ่นให้กับลูกนก ผมเลี้ยงในตู้นี้จนกว่าเขาจะ บินเก่งนะครับกินเองได้นะครับก็เลี้ยงได้ตลอดนะครับ เลี้ยงได้ยาวๆกันเลยนะครับอย่าง sun conure ก็นู่นแหละจนบินนะครับ2 เดือนกว่า3 เดือนนะครับ นะครับ ก็ใส่ไว้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้นกป่วยก็สามารถ กไฟ นี้ได้นะครับก็ปรับอุณหภูมิได้นะครับเราปรับอุณหภูมิสูงต่ำได้ตามพอใจนะครับนกก็เป็นช่วงวัยเหมือนกันนะครับเป็นช่วงวัย ถ้าเกิดแบบเพิ่งออกจากไข่นะก็อุณหภูมิก็สูงหน่อยก็อยู่ที่ประมาณ 34.5 เครื่องก็จะทำงานแล้วก็จะไปตัดที่35 องศานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้พอก็โตมาหน่อยหนึ่งก็ลดลงมานะครับก็เหลือประมาณสัก33 34นะครับ แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้กับนกโตนะครับเพราะว่า เราปล่อยในพื้นที่กว้างถ้าเกิดเขาต้องการความอบอุ่นเขาก็จะขยับมาเองนะครับเขาก็จะมาเอง ถ้าเกิดเขาว่าเขารู้สึกว่าร้อนเกินไปเขาก็จะขยับออกมานะครับ นี่นะครับเราอุณหภูมิจะควบคุมในตู้นี้ทั้งหมดนะครับ นี่ก็ นำมาฝากกันนะครับสำหรับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ คนเลี้ยงนกนะครับที่ชื่นชอบหลงไหลใน ตัวตระกูลนกแก้วหรือว่านกต่างๆนะครับนกนี้ไอ้ตู้นี้เลี้ยงได้ทุกนกนะครับผมก็เคย ฟักลูกนกเขาใหญ่นะครับก็ถ้าเกิดเอาเลี้ยงเองก็ต้องเอามาใส่ในตู้นี้เหมือนกันนะครับเพราะเราควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ป้อนอาหารสะดวกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หากมีคำถามหรือจะให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ